สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่อง Sunset Family Channel นะคะ
อันนี้ก็เป็นเทปพิเศษ นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ฮะมีศิลปินตลกท่านหนึ่งครับมาถึงบ้านเรานะครับ นำสิ่งนี้มาให้ครับพี่ซันครับคืออะไรครับ
ปูไข่ดองกับกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
พี่ซันเปิดหยิบไปดูใกล้ๆเลยให้กล้องดูเห็นเลยนี่อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับนี่อันนี้คือ
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองเป็นตัวเลยนะครับสดมากพร้อมไข่เลย วันนี้ขอบคุณพี่ปูเป้สาวชิงช้าด้วยนะครับที่นำมาให้ พี่ซันกับน้องซีลองชิมกันพร้อมกับจิ้มซีฟู้ด
แซ่บจริง
ลองดมดู นี่ครับ
<laughs>
มา อันดับแรกพี่ซันกินอะไรก่อน อ่ะกุ้งก่อนไหม
ปู กุ้งก่อนปลากุ้งก่อน
กุ้งก่อนกุ้งก่อนกุ้งเป็นกุ้งนี่มาแบบว่าฟรีซมาเลยนะ
ใช
เพ่ราะว่า เดี๋ยวเราอย่างนี้เลยก็ได้เรา
น้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
นี่ดูสิ โอ้โห
ติดเป็นน้ำแข็งเลย
นี่ครับ ตัวใสๆเลยนะฮะ
มากินพร้อมกันสดมากเลยไข่ยังดิ้นอยู่เลย
นี่ เอ้ยอย่าดิ้นอยู่เลยโอ้ นี่ครับใสๆนะครับดูความใสของกุ้งนะครับดูตรงหางได้ว่าสดจริงๆนะครับ
ใส มากนะคะ
แล้วก็ดองน้ำปลามาหอมมากเราจะกินกุ้งก่อนหรือว่ากินเปล่าๆก่อนไหม
กินกุ้ง
แล้วค่อยอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยไปดูที่ซีฟู้ด
โอเค
1 2ครับ
เย็นมาก
เขาเรียกแปลกไหมว่าทำไมดองน้ำปลาแล้วมันถึงหวาน นี่แหละครับสูตรของคุณปูเป้สาววิชา ถ้ามันสด และโดนน้ำดองน้ำปลาไปจะหวานมาก
เย็นมากโอ้ยป้าผู้ชายโอ้โห หนึ่งสอง
อื
แบบนั้นมีอะไรเหรอโอ้ยฟัน
ใคร อยากกินสดแบบนี้ สั่งได้เลยนะครับในกรุงเทพนะครับ ถ้าใครสนใจตรงไหนไปติดต่อที่ Facebook คุณปูเป้สาวชิงช้าได้เลยอ่ะต่อไปเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้มาแบบอย่างนี้เลยนะ
ขออภัยนะคะกินไม่ได้จริงๆ
ในเขตกรุงเทพแล้วปริมณฑลนะครับ
ท้องเสียปะเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
ท้องเสียปะเนี่ย
ไม่เสีย
อ๋อ
ของมันสด
ร้านใครนะ
ลุงปูเป้
ลุงปูเป้นะคะ
สาวชิงช้า
ไม่ท้องเสียแน่นอน เอาจริงๆเลย นะคะ เพิ่งมาเจอเจ้าแรกที่ไม่เคยท้องเสียเลย
เป็นไง ได้ไหม ของพี่ซันอาจจะดูแบบว่า นิดหน่อยดูของป้า
โอ้
อ๋อ คิดว่าต้องแบบนี้ครับ
ป้าจับเต็มถ้วยสิ ใกล้ๆหน่อย
ใกล้เหรอ
นี่ ดูแลโทรกล้องที่สั่นเถอะน้อง
ไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่ไม่เค็มมากเท่าไหร่แล้วกันนะ
ป้าลองกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวดิ เราต้องทำเพื่อคนดู ฮะเอ๊ะทำไมน้อยจัง
นี่
ไม่น้อยเลยนะ
นะครับนี่พูดอย่างเดียวครับ
สู้ๆ ได้นะเด็ดมาก
คือ เด็ดเลยนะ มีแบบว่ากระเทียมแบบ เล็กๆๆๆกับพริกนะแทรกๆกัน
กรอบๆเขาบดละเอียดมาก
เปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีเลยโอ้โห ต่อไปเป็น
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองนะครับ
อย่างเดียวนะคะ
ปูไข่ดองนะครับน้ำปลา
ว้าว ปูมากอ่ะมันจะคือไปเลย
นี่ มาแบบนี้เลยนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ
ว้าวน่ากลัว
มีหลายไซส์นะฮะมีหลายไซส์ด้วย
แข็งเกาะปูอยู่เลย
อ้าวขากับพี่ซัน
ขอน้ำแข็งหน่อย
น้องซีขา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 เอาขา
ว้าวขา นี่นะคะขาสดมากเลยมันดิ้นมันดิ้นขาดิ้นขาดิ้นลองกัดดู
นะครับ อื
ทุกคนเดี๋ยวมาฟังเสียงกรุบกันทุกคนห้ามดูตอนกลางคืนนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันจะหิว
เดี๋ยวจะหิว
นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆกล้องหน่อยดูเสียงกรอบนะคะ เสียงกรอบมาก
ครับเสร็จแล้ว นี่คือส่วนไข่ครับ
ไข่เนื้อ
เราใส่ไข่เลยนะครับ นี่ อ่ะอันใหญ่
อยากกินอ่ะ
น้องเนี่ยอ่ะนี่ไข่ปูน้องซีกินไข่ปู
ไข่ปูนะคะ ไกลกองเกินไป อุ้ยเย็นฟังมา อุ้ย
เป็นไงลูก
นี่ครับไข่ปุ๊บก็ราดเลย ราดอีกราดอีกราดอีก เด็ด นี่ครับน้ำจิ้มอร่อยมากนะครับ
น้องซีเอาอยู่ไหมนี่ อ่ะป้าแกะให้ งั้นลูก
อร่อยมากครับทุกคน
เนี่ย อ่ะ อันนี้ขอป้านะอันนี้เป็นของป้านะเดี๋ยวป้าไม่ได้กินป้าจะแบบไม่ นี่นะครับ ดูไข่ให้ดูไข่
ทุกคนคือไข่เยอะมาก
แล้วไปดูใน Facebook ของคุณปูเป้ได้ว่าเขามีวิธีทำน้ำจิ้มให้ดู ว่าสะอาดขนาดไหนการล้างปูการล้างกุ้งเป็นยังไงสะอาดสดตลอด ตู้แช่
เฮ้ยมันดิ้นอีกเฮ้ยมันดิ้น มันดิ้นมันดิ้น
อันนี้คือกินบ้านๆนะคือกินพ่อลูกนะครับก็เลยแบบนี้ได้แต่จริงๆก็ควรแบบว่า ใช้ส้อมนะแต่ว่ามันต้องถ้าแบบเป็น feel บ้านต้องอย่างนี้นะเพื่อนนะ หรือว่าบางคนอย่างเงี้ย หรือว่าคนเดียว
มาคนเดียว
สั่งมากินลุยมือเลยใช่ไหมพี่ตัน นี่เรามีอุปกรณ์ด้วยแสดงว่าบ้านเรากิน
เนื้อยังไม่สุกเลย กิน
ปูบ่อย
กินกุ้งด้วยนะคะ
อ๋อ นี่ เห็นไหม นี่ครับกุ้งสดๆใสๆน้ำจิ้ม
ไม่มีอะไร
ซีฟู้ดรสเด็ด
ทุกคนโอ๊ยขอโทษ
นี่นะครับ
ทุกคน
อือหือ
ยังมีน้ำแข็งอยู่เลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้ำแข็งอ่ะอุ้ยมือเย็นมือ
ต่อไปเป็น ไข่นะครับในกระดอง
ห้ามดูตอนกลางคืนนะคะถือว่าอันนี้เป็น
มาจิ้มหน่อย
ASMR
นี่ขนาดน้ำดองนะเนี่ย
อร่อย
เอาไปดองต่ออร่อยมากครับ
กัดให้หมดเลย
กัดเลยกัด
กัดไม่ได้
ต้องบอกว่าปูไข่ที่ร้านพี่ปูเป้ มีหลายไซส์นะครับแจ้งได้
อร่อยค่ะ
น้ำดองนะครับกินคลุกข้าวกับเนื้อปูแล้วก็ราดซีฟู้ด
นี่นะครับนี่ดู นี่ครับ สำหรับท่านใดที่อยากมีรายได้ สามารถติดต่อ คุณปูเป้เพื่อรับเป็นแบบว่าเป็น dealer ได้ด้วยพี่ตันแบ่งครึ่งเป็น3ส่วน
เฮ้ยทุกคน <laughs> อยากกิน
เอาของน้องไหนของน้องไปล้างน้ำปลาก่อน มันมีจานที่ท่านมี
มีน้ำจิ้ม
น้ำซีฟู้ดไง
น้ำจิ้มซีฟู้ดโอเค
ทีละคนทีละคนดูความสดของมัน
โอ้ อยากกินแล้ว อยาก
โอ้โหเต้นโอ้โหกินแล้วเต้นได้ เต้นได้โอ้โหเป็นไมเคิลแจ็คสันโอ้โหโอ้โห พี่ซัน ซันชอบทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับใส่กระดองปูนะครับอย่างนี้ปุ๊บ
นี่สูตรพี่ซันนะครับ
ที่จริงต้องมีข้าวด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับไม่มี
เอาข้าวไหม เอาข้าว
เอามาราดไข่ปุ๊บนะครับถ้ามีข้าวจะสับสับให้เข้ากันแล้วก็ อร่อยมาก
มาตาป้า
ทุกคน แบบเสียวฟันอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูกัน อันนี้ของผม
น่ากินสุดๆเอาอีกเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดอีก
ละมุนมากละมุนมาก
ว้าวทุกคนเราจะได้กินเป็นพวงอีกแล้ว
ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสั่งปูนะครับปูไข่ดองน้ำปลานะครับแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลานะครับติดต่อพี่ปูเป้ได้ที่
โอ้ย
0847614869 นะครับ 0847614869 กรุงเทพและปริมณฑลนะครับสั่งได้เลยหรือว่าใครสนใจที่อยากมีรายได้เพิ่ม ติดต่อคุณปูเป้ว่าถ้ารับไปรับราคาเท่าไหร่นะครับมีราคาพิเศษอีก เพื่อไปขายต่อได้เลยนะครับ ติดต่อใน Facebook คุณใช้ชื่อว่าปูเป้เว้นวรรคเสาชิงช้านะครับได้เลยนะครับ โอ้วันนี้ ขอบคุณมากที่คุณปูเป้มาส่งถึงบ้านกับตัวเองเลย ใครอยากเจอคุณปูเป้ สั่งปุ๊บได้เจอตัวจริงนี่คือตลกน้ำใจงามเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ เขาได้สมาคมศิลปินตลกประเทศไทยโดยนายกโอบะซิงเนอร์ ได้รับมอบถุงยังชีพมาจาก หลวงพ่ออลงกตนะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับคุณปูเป้นี่วิ่ง3 วัน 4 วันแจกถุงยังชีพให้สมาชิกตลก ทั่วกรุงเทพเลยขอบคุณคุณปูเป้ด้วยสำหรับตลกใจงามเป็นสะพานบุญด้วยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับกับปูเป้เสิงช้าปูไข่ดองน้ำปลากุ้งแช่น้ำปลาอาหารสดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดวันนี้ผมฝอยทองเชิญยิ้ม น้องซีพี่ซัน ไปกันก่อน สวัสดีครับ
อร่อย
เอ้ยไม่ใช่โชเล่